โรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด ตั้งอยู่บนพื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หมู่ สี่ ตำบลปราสาท อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สอง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนดีและทันสมัย อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ประพฤติดี มีความรู้ วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา โรงเรียนดีและทันสมัย ได้มาตรฐานชาติ บนพื้นฐานความเป็นไทย ภายใต้การบริหารงานโดย นายอภิชาติหวังสวัสดิ์ปรีชา ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วย นางสาวจุฑารัตน์สุขจันดี และนางสรัญญาสตานิคม รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนทั้งสิ้น เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ห้าสิบห้า คน โรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด มีการแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มบริหารงานวิชาการ สอง กลุ่มบริหารงานงบประมาณ สาม กลุ่มบริหารงานทั่วไป และ สี่ กลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด มีผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้ ด้านบริหารงานวิชาการ โรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการส่งเสริมและสนับสนุน การผลิต จัดหา และพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีสำหรับการเรียนรู้ของผู้เรียนที่หลากหลาย ส่งผลให้ครูโรงเรียนอนุบาลบ้านกรวดทุกคน มีผลงานนวัตกรรมทางการศึกษา และยังมีการส่งเสริมการวัดและประเมินผล และมีการนำผลจากการประเมินมาวิเคราะห์ข้อมูล และจัดทำเป็นระบบสารสนเทศของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ซึ่งผลจากการวิเคราะห์ข้อมูลดังกล่าว สามารถนำไปใช้ในการปรับปรุง และพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมและพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มีการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบสามให้ คือให้รู้ ให้ทำ และให้กำลังใจ ซึ่งรูปแบบการนิเทศดังกล่าว ยังได้รับรางวัล รูปแบบการศึกษา ที่เป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง และมีการพัฒนาต่อยอด นำไปสู่การพัฒนาครู จนเกิด Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา การนิเทศภายในสถานศึกษา โดยกระบวนการนิเทศแบบ ไพดิเร โดยใช้รูปแบบ ห้า เสาหลัก จนได้รับรางวัล วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสถานศึกษาระดับดีเยี่ยม นอกจากนี้ โรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด ยังมีการส่งเสริมให้ครูมีวิจัยในชั้นเรียนทุกปีการศึกษา เพื่อใช้ในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสม ส่งผลให้ครูโรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด มีผลงานการวิจัยทางการศึกษาทุกคน ในด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด ได้มีการส่งเสริมให้จัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและได้ลงมือปฏิบัติจริงในการเรียนรู้ มากกว่าที่จะเป็นผู้รับข้อมูลเพียงอย่างเดียว มีการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมหลักสูตรสถานศึกษา เช่น โครงการพัฒนาทักษะวิชาการเสริมหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนในด้านต่างๆ ผ่านกิจกรรมนอกห้องเรียนที่หลากหลาย และสอดคล้องกับหลักสูตรของสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเน้นการจัดการเรียนรู้ที่สนุกสนาน สร้างสรรค์ และให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการจัดกิจกรรมและโครงการเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน เช่น โครงการพัฒนาทักษะอาชีพเสริมหลักสูตรสถานศึกษา โครงการพัฒนาทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียน โครงการสมุนไพรไทย ก้าวไกลสู่อาชีพในยุคดิจิทัล เพื่อช่วยให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และมีทักษะที่จำเป็นในการประกอบอาชีพต่างๆ เพื่อให้นักเรียนสามารถเลือกประกอบอาชีพได้อย่างสุจริต และเหมาะสมกับความถนัด ความสามารถของตนเอง ด้านบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด มีการบริหารทางการเงิน บัญชี และพัสดุ มีการพัฒนาระบบสารสนเทศให้เป็นปัจจุบัน มีการบริหารทางการเงิน บัญชี และพัสดุ มีการจัดซื้อ จัดหา พัสดุครุภัณฑ์ ที่สนองต่อความจำเป็นในการจัดการศึกษา มีระบบการควบคุม กำกับ ดูแล รักษา และจำหน่ายพัสดุ มีรายงานผลการตรวจสอบพัสดุต่อผู้บริหารและหน่วยงานต้นสังกัดเป็นประจำ มีการจัดทำบัญชีพัสดุและทะเบียนพัสดุครุภัณฑ์ที่เป็นปัจจุบัน นอกจากนี้ สถานศึกษามีการจัดทำระบบบัญชีที่ถูกต้อง โปร่งใส เป็นระบบ เป็นปัจจุบัน และสามารถตรวจสอบได้ ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารงานโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการดูแล ปรับปรุง และรักษาสภาพแวดล้อม อาคาร และสถานที่ให้น่าอยู่และน่าเรียน มีแหล่งเรียนรู้ให้ผู้เรียนสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้ตามความถนัดและความสนใจ เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ตามความถนัดและความสนใจ นอกจากนี้ โรงเรียนมีการสนับสนุนการจัดกิจกรรมความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดเตรียมแผนเผชิญเหตุในโรงเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมและรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ภายในโรงเรียน มีการจัดพื้นที่เพื่อส่งเสริมสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนอย่างยั่งยืน Eco School เพื่อพัฒนาให้นักเรียนเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม มีการจัดเตรียมระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา สามารถสืบค้นข้อมูลได้อย่างไม่มีขีดจำกัด นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกชั้นเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครูและผู้ปกครอง มีการจัดมอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนยากจน ผ่านระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษา และเป็นการช่วยเหลือนักเรียนที่ยากจน ให้มีโอกาสได้รับการศึกษา จนจบการศึกษาภาคบังคับ และให้มีโอกาสได้รับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น นอกจากนี้ สถานศึกษามีการประสานงาน ส่งเสริมให้ชุมชนและท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการจัดการประชุมภาคีสี่ฝ่าย เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกัน ด้านบริหารงานบุคคล โรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด มีการวางแผนอัตรากำลัง ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนา ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาภายในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา การพัฒนาครูเต็มคน และมีการรายงานผลการพัฒนาตนเองรายบุคคลทุกปี นอกจากนี้ โรงเรียนมีการจัดทำระบบสารสนเทศงานบุคคลที่เป็นระบบ และมีการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด ได้พัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา คุณภาพของผู้เรียน และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า โรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด จะเป็นสถานศึกษาที่มีมาตรฐาน เพื่อผลิตประชากรที่มีคุณภาพ ออกสู่สังคม สืบไป